เพลงลาวดวงเดือนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาก็เกือบไม่เคยร้องเพลงนี้เลย เพลงนี้ถือว่าเป็นจะเรียกยังไงเป็นเพลงครูเพลงหนึ่งนะผมว่า แต่เป็นเพลงครูที่แปลกนะครับคือผมเองเนี่ยเคยมีคอร์ดกีตาร์แล้วก็เนื้อเพลงของวงแกน X ซึ่งคอร์ดเรายังไม่ได้นะครับเรารู้สึกว่าเราคงต้องเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็จากที่เคยฟังมาเนี่ยมีคนเล่าว่าเพลงเนี่ยใช้เพลง คอร์ดกีตาร์แค่3คอร์ดก็เล่นได้แล้วนะครับมันยากตรงร้องแล้วก็การเอื้อนนี่แหละ นะครับเมื่อสักครู่ก็คือแรงบันดาลใจก็คือว่าได้ฟัง TikTok เขาเล่น มี2คนเล่นผู้ชายมีอายุหน่อยผู้หญิงก็เด็กอ่ะเด็กวัยรุ่นเล่นกีตาร์นะครับผู้ชายเล่นซอด้วง ซึ่งเล่นได้หวานมากที่คีย์ C sharp ซึ่งสูงกว่าปกติสักประมาณคีย์หนึ่งนะครับวันนี้ที่เราจะเล่นเราเลยจะใช้3คอร์ดนะครับแล้วก็คอร์ด make ขึ้นมาหมดถ้าเมื่อไหร่คงที่เมื่อไหร่ถ้าเราจะร้องบ่อยเนี่ยเราก็จะบันทึกออกมาแล้วก็คอร์ดตรงไหนอยู่ตรงไหนตอนนี้ลองเกิดการเรียนรู้ก่อนนะครับลองรอบแรกดูนะครับลาวดวงเดือนมีคีย์ C A minor แล้วก็ G7 ครับ โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้า ลักเจ้าสาวคำดวง โอ้ว่าดึกแล้วนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย หอมกลิ่นเกสร เกสรดอกไม้ หอมกลิ่นคลายคลายเจ้าสู่เลี่ยมเอ่ย หอมกลิ่นกุนพลัน หอมนั้นยังบ่เลย เนื้อหอมสามเชยเอ้ยโอ ละนะ เนื้อหอมสามเชยเอ้ยโอ ละนะ โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่ มาเว้ารักเจ้าสาวคำดวง โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอลาลวง อกพี่เป็นห่วง รักเจ้าดวงเดือนเอ๋ย ขอลาแล้ว เจ้าแก้วโกสุม เอ๋ย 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 พี่นี่รักเจ้าหนอ ขวัญตาเรียม จะหาไหนมาเทียม โอ้เจ้าดวงเดือนเอ๋ย จะหาไหนมาเทียม โอ้เจ้าดวงเดือนเอ๋ย สำหรับครั้งแรกนะครับ